มาวันนี้พามาดูบ้าน มาดูบ้านมาดูบ้าน พอดีดาซื้อบ้านให้คนเช่านะคะ บ้านน้องน้องน้องอะไรนะ น้องเล็กแต่ว่า อายุนางนี่ร้อยร้อยกว่าปี ร้อยกว่าปีนะคะ นี่แบบว่าเคลียร์พื้นเคลียร์อะไรหมดเลย ไม่ไม่ได้ให้ดูมาลืมถ่าย เช็คว่าเป็นยังไงนี่ อันนี้คือห้องรับแขกนะคะ คืนนี้ห้องรับแขก วันนี้ดาก็ทาทาสีข้างบน ceiling เสร็จแล้ว แล้วห้องนี้ก็เหมือนกันทา ceiling เสร็จแล้ว แบบว่า กระเป๋าฮัลโหล darling <laughs> ดูสีแบบว่าคลาคสัง อันนี้ห้องครัวนี่นี่คือแบบว่า นี่ทำใหม่หมดแล้วนะ อยากให้เห็นว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน ไม่ได้ดูตอนแบบว่าตอนยังไม่ได้ทำเลยเนาะเพราะว่าโอ้โหสุดยอดมาก เมื่อก่อนนี้เป็นแบบว่าอะไรนะพรมสีแดงค่ะ cover ตรงนี้ นี่เป็นบันไดขึ้นไป มีสองห้องนอนค่ะสองห้องนอน เนี่ยดาก็คือจะใส่แบบว่า carpet ใหม่หมดเลย แล้วก็สีนี่ก็ทาใหม่หมดเลย กว่าจะได้ขนาดนี้แบบว่า ลืมถ่ายไหม เนี่ยค่ะ ก็ทาสีเองหมดนะคะ ทาสีเองหมดเลย แล้วก็มีห้อง สำหรับใส่ตู้เสื้อผ้า เนี่ย กว้างเลยแหละ คนเช่าก็รอจอตูดรอเลย อันนี้คือบ้านนี้อยู่อยู่อยู่ใน town นะ ซึ่งสะดวกสบายมากสำหรับถ้าคนทำงานที่ town แบบว่า เดินแค่ห้านาทีก็เข้า town เลย โอเค เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็น carpet นะ แล้วดาก็ดึงออกหมด แล้วก็แบบทำใหม่หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ carpet อย่างที่บอก ตรงนี้ก็เหมือนกันมันเป็น carpet แล้วอันนี้ห้องที่สอง นี่เจ้าของเขาก็เอาม่านมารอนี่ ห้องแบบว่า เหนื่อยมาก สามีบอกว่าไม่ซื้ออีกแล้วนะที่รัก แล้วนี่ห้องน้ำก็เหมือนกันค่ะ ห้องน้ำนี่ก็ทำใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าอะไร เมื่อก่อนอะคือมันเป็นชื้น ดูแล้วก็ถอดเสื้อผ้า เนี่ยค่ะทำใหม่หมดเลย ทั้งทาสีทั้งอะไรแบบว่า คนเช่าก็โชคดี เจ้าของก็โชคดีได้คนเช่าดีอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยเหนื่อยมาก ตั้งแต่กี่เดือนแล้วเนี่ย หลายเดือนแล้วอะคือแบบว่า สามีแบบว่าสงสารสามีมาก เพราะมันเหนื่อยกันมาก แบบ แต่ว่านะจะชอบรักมากเลยบ้านหลังนี้แบบว่าใครอยู่ต้องโชคดีแน่ๆเลย นี่ค่ะข้างนอกนะคะเนี่ยราวราวเบาตรงนั้น แล้วแล้วแล้วก็สถานีตำรวจก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยหลังบ้านหลังนี้ แบบสะดวกสบายมากแบบว่า มีที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ ชอบมากรักมาก น้องเล็ก บ้านมีบ้านหลังนี้หลังหลังที่สี่ ที่อังกฤษนะ บ้านหลังแรกของตัวเอง ซึ่งไม่ใช่บ้านกับสามี เป็นบ้านหลัง ที่เมืองไทยมีสองหลังคือหลังของตัวเองตัวหลังหนึ่งแล้วก็สร้างปู่ให้แม่หลังหนึ่ง แล้วที่นี่ก็คือบ้านกับสามีหลังหนึ่งแล้วก็บ้านเนี้ยคือเป็นชื่อของตัวเองเลยคือแบบว่า หลังหลังสุดท้าย ไม่สุดท้ายหรอกเดี๋ยวถ้ามีเงินก็จะซื้ออีกซื้อไว้คนเช่าจะได้แบบว่าเอาเงินหาเงินเนาะ แต่หลังเนี้ยคือจะบอกคือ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 จะพูดก็คือว่า มันมันหลังสุดท้ายน้องเล็กแต่แบบว่า นางอายุร้อยมันมันหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดอะไรประมาณนี้ค่ะร้อยกว่าปีอะซึ่งแบบว่า ภูมิใจมากแล้วรักมากรักมากรักจริงๆบ้านนำโชคคือเห็นมาดูนะคะเดินเข้ามาก็คือยี่สิบนาทีไม่ถึงยี่สิบนาทีคือแบบ ตัดสินใจเลยซื้อซื้อแล้วเลิกเลขที่หกแบบว่าคือเป็นเลขที่แบบเลขตัวเองด้วยไงเลขหก แบบว่าเกิดเกิดวันอาทิตย์แล้วคือเลขหกเลขกำลังเลขนำโชคอะไรเงี้ยก็แบบว่าชอบมากชอบมากชอบมากคือบ้านแบบมากกับบ้านหลังนี้ บ้านที่เมืองไทยก็แบบว่าหลังนี้หลังเล็กสุดเลยนะเล็กสุดๆเลยนะแต่แบบว่าภูมิใจมากภูมิใจมากภูมิใจน้ำพักน้ำพักน้ำแรง ตัวเองแบบว่าเนี่ยค่ะเขาบอกแล้วไงว่าทุกอย่างเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราคู่ควรนะคะทุกคนเราต้องทำต้องทำทำแล้วเดี๋ยวจักรวาลก็ให้เราเองจริงๆจักรวาลเขาจะส่งแบบว่า อย่างที่เราต้องการแต่เราต้องลงลงแรงลงกำลังลงความคิดด้วยนะคะบ้านหลังนี้นี่ดาบอกได้เลยว่า ดาร่าได้จากความ จากจากที่แบบว่าเหมือนกับเสกเลยนะจริงๆนะคือไม่น่าจะได้ก็คือได้อะจริงๆโอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะวันนี้คือเอามามาแบ่งเดี๋ยว ในนี้ก็คือจะมีรูปภาพแบบว่ากว่าจะมาเป็นปัจจุบันที่ดาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยแบบว่า เหนื่อยมากแต่คุ้มค่ามากคุ้มค่ามากคุ้มค่าสุดๆคุ้มค่าจริงๆโอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะคิดดีพูดดีทำดีคิดบวกอะไรก็แล้วแต่มานะคะเอามันบวกไว้แล้วทุกอย่างชีวิตมันจะง่ายจริงๆเชื่อดานะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย